สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซ้อตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะ วันนี้เรากลับมาเล่นเกมในค่าย พี เอส กันอีกเช่นเคยนะคะ ชื่อเกมนี้ก็คือตามตัวเลยก็คือ Aurora หมาป่านั่นเองนะ เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยสำหรับซ้อลูซี่นั่นเองนะคะ เป็นเกมหมาป่าน่ารักนะ ซึ่งเขาก็มีอัตราการคูณได้หลากหลายวิธีเลยนะคะทุกคน แล้วเขาก็ยังมีบล็อกเหมือนน้ำแข็งอะเวลาลายลงมาให้เราเนี่ย เป็นการหมุนเลื่อนการหมุนตัวเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยด้วยสำหรับเกมนี้นะคะ ซึ่งเขาก็ มีตัวรูปสัตว์ต่างๆนั่นเองนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเหยี่ยว เป็นหมี เป็นเสือ เป็น กระรอกนะ หรือว่าเป็นหมีแบบเนี้ยเห็นไหมกระรอก หรือว่าเป็นน้องน้องแมวเหรอ นี่แล้วก็มีเหมือนเป็นหมาป่านะ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่ารักเหมือนกันนะ เป็นหมีเป็นหมาป่านะคะ ซึ่งเกมในค่าย พี เอส เนี่ยก็คืออยู่ในเว็บ slotmybet นั่นเองนะคะ ใครที่อยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวซ้อเนี่ยจะแปะช่องทางการเข้าเกมเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลย มา เราต้องมารอดูกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้อัตราการคูณแล้วก็ได้โบนัสกันไปที่เท่าไหร่นั่นเองนะ ซึ่ง bet เดิมพันที่ซ้อลูซี่ลงในวันนี้เนี่ยก็คือ สิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มาลุ้นกับซ้อดูว่าเราจะได้ไปที่เท่าไหร่นะ เอ๊ะ เหมือนเมื่อกี้ซ้อบอกว่ามีเสือนะแต่จริงๆแล้วไม่แน่ใจว่ามีเสือหรือเปล่าเหมือนไม่มีนะ นี่ เขาก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆในเกมด้วยนะ ถ้าเป็นหมาป่าเนี่ยก็คือจะเป็น เขาเรียกเป็นได้เป็นหมุน free spin นั่นเองนะคะทุกคนเป็นสัญลักษณ์ได้รับโบนัสนั่นเอง เฮ้ยได้ไหมเนี่ย ขออีกตัวอีกตัวอีกตัว โอ้โห lucky you ไปภาพสวยมาก นี่เราได้หมุน free spin กันสิบครั้งนะ ภาพน่ารักมากเลยอ่ะ ซอรู้สึกว่าเออเป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบน่ารักสดใสมากเลยอ่ะ เนี่ยสัญลักษณ์ Y สาม ตัวนะคะ ก็รับไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ กับ bet เดิมพันที่ สิบ บาทเท่านั้นนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องมาดูกันว่า เราจะได้หมุนใน เก้า ครั้งของเราเป็นการหมุน free spin เนี่ย เราจะได้กันไปที่เท่าไหร่นะคะ เราต้องมาลุ้นกันนั่นเองนะคะทุกคน มาโหไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ตอนนี้ก็เหลืออีก เก้า ครั้งนะ นี่เขาก็จะมีเหมือนน้ำแข็งละลายด้วยนะทุกคน อ่ะ มา ไหนจะได้อีกไหม สี่ สี่บาท ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นอัตราการคูณนะคะ ตั้งแต่คูณหนึ่งคูณสองคูณสามคูณห้าแล้วก็คูณแปดเลยนะทุกคนนะ มา ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาเจอคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับซ้อลูซี่กันด้วยนะคะ ก็มาเล่นสนุกสนุกในวันหยุดวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องทำงานกันแล้วเนาะ ก็ลองมาดูกันนะคะ วันนี้บ้านใครฝนตกบ้างนะ แถวแถวบ้านซ้อนี่คือฝนตกเหมือนกันนะคะ น่าจะตกทั่วกรุงเทพเลยมั้งเนี่ยนะ อ่ะจะได้โบนัสกันอีกไหมไม่ได้นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ถือว่าเป็นการรีวิวการได้ free spin ในเกม Aurora หมาป่านั่นเองนะเออ เนี่ยวันนี้ซอก็มีแบบแอบมีน้ำมูกนิดหน่อยนะเพราะว่าโดนละอองฝนนิดนึงนะตอนที่ออกไปข้างนอกนะก็ทุกคนก็ระมัดระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้คิดว่าน่าจะเข้าหน้าฝนกัน แล้วอะนะก็ ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็วันหยุดพักผ่อนก็มาเล่นเกมสบายๆนะคะก็ไม่ต้องเล่นจริงจังมากนะทุกคนนะก็ค่อยๆเล่นไปเบ็ดเดิมพันไปทีละน้อยนะคะก็ให้เขาหมุนกันไปเรื่อยๆนะตั้งแบบรับโบนัสแบบที่ซ้อลูซี่ทำนั่นเองนะคะ อ่ะตอนนี้ก็ได้เงินรางวัลไปที่เท่าไหร่ละ สองร้อยกว่าบาทคิดว่า เพราะมันก็จะมีอัตราการคูณให้เราคือเป็นคูณห้า โอ้ตอนนี้ก็มีอัตราการคูณเพิ่มมาตั้งแต่ คูณแปดคูณสิบนะ เออก็ถือว่าได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะไอ้นี่น้ำแข็งละลายไปด้วยน่ารักอยู่นะ ไหน ก็เดี๋ยวซอจะแปะลิงก์สำหรับการเข้าเกมให้ทุกคนใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะก็ ไปลองหาเล่นกันได้เลยนะคะรับรองว่าสนุกมาก ภาพน่ารักด้วย ก็ลองดูว่าจะลง bet ที่เท่าไหร่แต่วันนี้เนี่ยซอจะลง bet เดิมพันที่สิบบาทพอนะในวันหยุดแบบนี้นะคะ อ่ะเหลืออีกสองครั้ง เราจะได้กันไปที่เท่าไหร่นี่ก็ต้องมาลุ้นกันนิดนึงนะ ได้เยอะได้น้อยไม่เป็นไรนะทุกคนเรามาเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความมันนะอย่าไปกดดันตัวเองนะ ก็เล่นกันแบบจอยๆนะ ได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะเพราะว่าเกมเขาก็ แตกง่ายอยู่แล้วนะคะมันก็อยู่ที่จังหวะการเล่นของเราด้วยนะอืม อ่ะหนึ่งครั้งสุดท้ายก็โอเคอยู่นะ อ่ะน้ำแข็งละลายเนี่ยชอบ ก็ซอก็ชอบอยู่นะมันแบบมันมันเหมือนละลายไปเลยอ่ะเหมือนน้ำแข็งแบบกราฟิกเขาสวยดีอ่ะน่ารัก เดี่ยว สัญลักษณ์ วาย เป็นรูปเป็นรูปเท้าหรือเปล่านะดูดิมันเหมือนมีกรงเล็บอ่ะ อืม อ่ะมา หมี อ้าวได้ไปที่สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทนั่นเองนะคะ ภาพคือเป็นแบบอยู่ในภูเขาน้ำแข็งนะน่ารักมากเลยทีเดียวล่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยซอจะมาเล่นเกมอะไรในค่าย พี เอส ในช่องนี้ก็อยากให้ฝากติดตามกันด้วยนะคะกับเว็บไซต์ slotmybet นั่นเองนะไปหาเล่นกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะบ๊ายบาย